อ้าว ไม่มีสิ่งใดที่เราทำไม่ได้ ยกเว้นเราไม่ทำ ใช่ไหมคะ อ้าวคราวนี้ไอ้ลูกเหลืองๆคืออะไรเนี่ย มาทำไมเนี่ย จะถามว่าในชีวิตประจำวันนักเรียน จะเห็นเส้นโค้งที่เราเรียกว่าพาราโบลาหรือกราฟของฟังก์ชันกำลังสองได้จากสิ่งใดบ้าง นี่ไง จากไอ้ลูกเหลืองๆนี้แหละ สังเกตให้ดีนะ มันมาละ ปิ้ว เป็นไงคะ อันนี้คือการโยนลูกบอลหรือเตะลูกบอลขึ้นไปในอากาศ มันจะทำให้เห็นว่าเส้นทางการเคลื่อนที่ของลูกบอลนั้นมีลักษณะเป็นเส้นโค้งนั่นเองนะคะ ไปต่อเลย มีต่อ อันนี้คืออะไร โดมกล้วยตากพาราโบลาแห่งแรกของไทยอยู่ที่ไหน อยากรู้ไปถามพี่ Google ดูนะจ๊ะ จะได้มีความรู้อีกทีหนึ่ง และนี่คือแปลนของเขาที่เขาสร้างออกมานะคะ พาราโบลาโดมเขาเรียกว่าพาราโบลาโดม เพราะว่าลักษณะเขาเป็นโดมรูปทรงพาราโบลาที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำการอบแห้งนะคะ อบแห้งพวกอาหารนะคะให้แห้งด้วยพลังงานแสงอาทิตย์แบบเรือนกระจก กระจกพอเจอความร้อนก็จะยิ่งร้อนใช่ไหมคะ พอเขาทำโค้งก็คือเหมือนให้รับแดดได้เต็มที่ และจากนั้นแดดมันก็จะเข้าไป ทำให้อาหารแห้งนั่นเองนะคะอ้าวไปต่อ ให้ดูจากที่นั่นไปแล้ว คราวนี้เรามา ดูต่อฟังก์ชันกำลังสอง ก็คือฟังก์ชันที่อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ที่เราหาไปเนี่ย ค่า a b c เป็นจำนวนจริง แต่ a ต้องห้ามเท่ากับ0ใช่ไหมคะ ย้ำนะ a ห้ามเท่ากับ0เพราะไม่ฉะนั้นมันจะไม่เป็นกำลังสองใช่ไหมคะ แล้วไอ้ a เนี่ยสำคัญเลย เขาคือพระเอกนางเอกเลยนะ อ้าว วาดอะไรอุบาทเช่นนั้น <laughs> เขาคือพระเอกนางเอกเลยนะพี่ A เนี่ย เพราะว่าเขาบอกว่าพี่ A จะเป็นค่าบวกหรือลบ เขาจะมีผลทำให้ ได้กราฟ ที่บอกลักษณะออกมาได้ว่ากราฟมันจะคว่ำหรือหงายนั่นเองนะคะ พี่ A เนี่ย เป็น บุคคลสำคัญนะคะ ขอระบายให้มันดูดีกว่านี้นิดนึง <laughs> ไปต่อ อันนี้คือลักษณะกราฟหงายใช่ไหมคะ นี่ไง ดูเส้นโค้งสีชมพู อันนี้เขาเรียกว่ากราฟหงาย ส่วนจะไปหงายตรงไหนของ แกนของกราฟก็ได้นะคะ ไปหงายได้หมดเลย แต่ในชี้ให้ดูก่อนว่า ถ้ามันโค้งขึ้นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ากราฟหงายนะคะ พาราโบลาหงายหรือฟังก์ชันกราฟของฟังก์ชันกำลังสองแบบหงายนั่นเอง ถ้าหงาย จุดวกกลับหรือจุดทางกลับรถของเรามันจะอยู่ข้างล่าง ต่ำเตี้ยเรียดิน จึงเรียกว่าตรงนี้เรียกว่า จุดต่ำสุด จุดวกกลับจุดต่ำสุดและค่าต่ำสุดก็จะอยู่ตรงนี้จำไว้นะ ถ้าโค้งจะอยู่ข้างล่างจะอยู่ตรงจุดต่ำ แต่ถ้ามันหงาย เป็นไงคะ อันนี้เรียกว่าพาราโบลาหงาย หรือกราฟของฟังก์ชันกำลังสองแบบหงายนั่นเอง พอมันหงายจุดวกกลับหรือทางโค้งของเราก็จะอยู่ข้างบนนี้ใช่ไหมคะ พออยู่ข้างบนนี้มันเป็นไงคะ อยู่บนดอยเลย มันก็จะเป็นจุดสูงสุดนั่นเอง จุดสูงสุดจุดวกกลับอยู่บนนี้หมดเลย ค่าสูงสุดก็จะอยู่ตรงนี้นะ ไปดูต่อ หรืออันนี้คือเส้นสีแดงปะวิ่งมา อันนี้เส้นประตรงนี้ พอมันแบ่งตรงกลาง มันทำให้โค้งซ้ายกับโค้งขวาพับประกบกันได้พอดีนะคะ โค้งซ้ายโค้งขวาพับประกบกันได้ทันที เขาเรียกว่าแกนสมมาตรนะคะ ตามนี้ ต่อไป เราจะไปดูตัวอย่างการสร้าง กราฟของฟังก์ชันกำลังสอง ตอนนี้สมองครูอาจจะช้านิดนึงนะคะ เพราะว่า ดึกแล้วครูเริ่มง่วง แต่ที่ครูต้องรีบเร่งทำให้หนู เพราะว่า ครูจะไปฉีดวัคซีน ครูกลัวป่วยแล้วไม่มีอะไรสอนหนูนะคะอ้าวจงเขียนกราฟของฟังก์ชันกำลังสองของ y เท่ากับ 2x กำลังสองนั่นเอง เราจะมาฝึกเขียนมือก่อน ก่อนที่จะไปใช้โปรแกรมสวยๆ เรามาเจอมือลายมือห่วยๆก่อน ประการแรกเราจะวาดกราฟได้ เราจะต้องหาค่า x ไปแทน อันนี้เขาหามาให้แล้ว ในกรณีที่เขาไม่ให้ x มา หนูต้องหา x เองกำหนด x เอง แล้วไปแทน แล้วเพื่อให้ได้ค่า y เพื่อให้ได้คู่อันดับแต่ละคู่ไปลงจุดพอตกราฟนะคะ อ้าว ไปลุยกันเลย เราจะแทนค่า เปลี่ยนสีแป๊บ y เท่ากับ ขออนุญาตเขียนก่อนนะ เดี๋ยวค่อยลบ y เท่ากับ 2x กำลังสอง อ้าว ถ้า x เป็นลบ2ยกกำลังสอง ก็เป็น4ใช่ไหมคะ ไปคูณอีก2 4 2ก็จะเป็น8ใช่ไหม เราก็ใส่ไปเลย มันคือ8อ้าว ตัวต่อไป ถ้า x เป็นลบ1ลบ1กำลังสองเป็น1 1คูณ2ก็จะได้2ชำนาญแล้วเนาะ ครั้งที่แล้วเราหากันไปเยอะเลย ต่อไปเป็น0 0กำลังสองไปแทนก็ได้0 0คูณอีก2ก็จะได้0ต่อไป1ไปแทน1กำลังสองได้1คูณอีก2ก็จะเป็น2ครูจะเขียนโค้งทำไม <laughs> ใช่ไหม มันเป็นสไตล์ <laughs> ของคนตาเอียง2กำลัง2เป็น4 4คูณ2ก็จะเป็น8ฟึบได้แล้วขออนุญาตลบข้างล่างก่อนนะเพราะตรงนี้มันจะมีพื้นที่ในการ ตอบอีกทีนึงขอลบไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันซ้อนกันเราจะตาลาย ลายหลายตาเลยอ้าวคราวนี้พอได้แล้วเราจะไปวาดกราฟกัน แกนนี้มาก่อนแกนตั้งนี้เราเรียกว่าแกน y ใช่ไหมคะ y มีขาเดียวยืนไปต่อไปแกนนอนแกนนอนคือแกน x x มี2ขายืนทางขาไปนะคะ <laughs> กรณีคนจำแกนไม่ได้บางคนสับสนอันไหน x อันไหน y นี่หลักการจำนะคะ y มีขาเดียวเงี้ยแกนตั้งเส้นเดียวส่วน x มี2ขาก็กางแขนไป2ข้าง2แขน2ข้างนะคะอ้าวขอเส้นหน่อย ฟึบได้เส้นมาแล้ว ลงเลขก่อน สูงสุดเป็น8เอาหน้า y เป็น8พอไหมนะ2 2อ้าวน่าจะลองดู1 2 3 4 5 6 7 8พอด้วยใส่1 2 3เดี๋ยวนะครูเขียนเลขถี่ไปครูเขาเว้นเขียนดีกว่า เพราะตอนลงกราฟมันจะได้ไม่เบียดกันมากนั้น1อันนี้2อันนี้3อันนี้ก็ต้อง4 5 6 7 8อันนี้ก็จะเป็น1 2 3 4 5 6ข้างซ้าย ข้างขวากับข้างบนจะเป็นค่าบวกข้างซ้ายก็ต้องเป็นค่าลบใช่ไหมคะลบ1ก็ต้องลบ2ลบ3แล้วก็ต้องลบ4ลบ5แล้วก็ต้องลบ6ที่ใส่เลขเพราะว่าจะได้ดูง่ายนะคะถ้าใครไม่ใส่ก็ต้องนับบ่อยๆอ้าวคราวนี้เราจะมาใส่ก่อนคู่แรก คู่แรกคือถ้า x เป็นลบ2 y จะเป็น8นะคะเราก็เอามาเลยหมายหัวไว้ก่อน x เป็นลบ2 y เป็น8อยู่ตรงไหนนี่ไง x ลบ2ชี้ก่อน x ลบ2อยู่นี่เดินขึ้นไป8ฟืบบนนู่นนะคะอ้าวจำไว้ x ลบ2 y 8อยู่นี่ ฟืบจุดแรกผ่านไปต่อไปจุดที่2 x ลบ1 y เป็น2 x ลบ1 y เป็น2ก็จะอยู่ตรงนี้ จุดที่3 x 0 y 0โอ้ อยู่ตรงไหนล่ะนี่ไง เพราะว่า0เขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ x ก็0 y ก็0ยืนอยู่ตรงนี้ฟึบฟึบ อ้าวต่อไป x 1 y 2มาทางขวาแล้ว x เป็น1 y เป็น2อยู่นี่อันสุดท้าย x 2 y 8 x 2 y 8ขึ้นไปสังเกตสิจุดฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาก็เป็นยังไงกันคะ เขาจะสัมพันธ์กันเลย ฟึบ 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 สมมุติว่าสวยนะ <laughs> สมมุติว่าสวย อันนี้คือ y เท่ากับ 2x กำลังสองคูนี่ทำเสียเวลา ลุ้นมากเลยเราก็จะเขียนชื่อติดไว้ ที่ต้องเขียนชื่อติดไว้เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะต้องไปเปรียบเทียบมันจะมีหลายเส้นนะคะ ถ้าวาดมือเนี่ยวาดเสร็จใส่ลูกศรแล้วก็เขียนชื่อติดไว้ที่ต้องใส่ลูกศรเพราะว่าถ้าเราเพิ่มค่า x ไปอีกกราฟเขาก็จะไปอีกอย่างเช่นถ้าเราเพิ่ม3 3 3 9 9 2 18 เห็นไหมเขาก็จะไปได้อีก ไปได้เรื่อยๆสูงเสียดฟ้าเลยหรือถ้าคว่ำก็คือดิ่งลงดินเลยอันนี้คือกราฟอันนี้ลักษณะเป็นยังไงไปสรุปลักษณะกัน เสียเวลากับการวาดรูปกราฟเป็นยังไงคะคว่ำหรือหงายนี่ไงอล่างช่างอยู่นี่ไงวิ่งตามเส้นเหลืองนี้เลยฟึบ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 หงายค่ะแม่เอาหงายฟึบแกนสมมาตรอยู่ตรงไหนล่ะ แกนสมมาตรก็คือเส้นที่ แบ่งกลาง ลงมาแล้วทำให้เขาประกบซ้ายขวากันได้เพราะฉะนั้นแกนสมมาตรเราคือแกน y แล้วแกน y เขามีค่า x เท่าไหร่นี่ไงตรงนี้พอดีเลยเพราะฉะนั้นค่า x เขาก็คือ0ใช่ไหมคะจุดวกกลับหรือทางกลับรถของเราอยู่ตรงไหนทางโค้งทางโค้งเนี่ยคือทางโค้งอยู่ตรงนี้นี่ไงจุดวกกลับของเราก็อยู่ตรงนี้นะคะจุดวกกลับอยู่ที่คู่อันดับ0กับ0อ้าวคราวนี้อย่างที่บอกไปแล้วจุดสูงสุดหรือต่ำสุดเอ่ยที่บอกเมื่อกี้ก็คือถ้ากราฟหงายเราจะได้ ต่ำสุดใช่ไหมคะถ้า คว่ำเราจะได้ สูงสุดอันนี้หงายเพราะฉะนั้นเราจะได้ต่ำสุดนะติ๊กตรงต่ำสุดต่ำสุดตรงไหนล่ะก็นี่ไงตรงจุดวกกลับก็คือ0กับ0มันจะอันเดียวกัน หรือถ้าเขาถามว่าอันนี้ก็เป็นจุดนะถ้าเขาถามว่าค่าล่ะค่าต่ำสุด ก็จะเป็น x เท่ากับ0ก็คือตัวหน้านี้เองนะมีแค่นี้ นะอันนี้คือวาดมือให้ดูแบบขี้เหร่ขี้เหร่เดี๋ยวต่อไปไปดูของจริงในโปรแกรมกันนะ เอาคราวนี้เขาให้เราทำอะไร จงเขียนกราฟของฟังก์ชันกำลังสองและพิจารณาเปรียบเทียบลักษณะของกราฟแต่ละฟังก์ชัน กำลังสองต่อไปนี้แสดงมีหลายอัน 1 y เท่ากับ x กำลังสอง 2 y เท่ากับเศษ1ส่วน8 x กำลังสองและ 3 y เท่ากับเศษ1ส่วน2 x กำลังสอง นะว่ามันเป็นยังไง ไปดู สวัสดีนะ เราจะลองมาเทียบกราฟให้ดู เมื่อกี้เราได้เรียนเกี่ยวกับการเขียนกราฟของฟังก์ชันกำลังสองหรือกราฟของพาราโบลาในแบบลงมือแล้ว ลงมือเขียนด้วยมือเราเอง คราวนี้เราจะมาเขียนด้วยโปรแกรม ง่ายและสะดวกมาก ใครสนใจไปโหลดโปรแกรมนี้ ฝึกทำได้เลยนะ ฟรีในแอปมีนะคะ ใน Play Store ก็มีในมือถือจ้ะ ดูอันแรกก่อนเราจะเทียบ y เท่ากับ เส้นแรกคือ x กำลังสองฟึบ เส้นเป็นยังไง นี่ไง เป็นพาราโบลาหงายใช่ไหมคะ อันนี้เป็นพาราโบลาหงาย ค่า a เป็นเท่าไหร่ ค่า a เป็น1นะคะ ค่า a เป็น1นี่เป็นพาราโบลาหงาย เราไปดูเทียบต่อไป เส้นต่อไป y เท่ากับ อะไรดีนะ เอาเศษส่วนบ้าง1ส่วน8 x กำลังสอง ทึบ เป็นไง พาราโบลาอะไรคะ หงายเหมือนเดิม แต่ว่าไซส์เป็นไงคะ กว้างกว่าเดิม ดูที่สีนะ เส้นแรกสีแดง แดงๆส้มๆ เส้นข้างใน ที่ค่า a เป็น1นะคะ อันที่2ค่า a เป็น1ส่วน8อยู่ข้างนอก เปรียบเทียบสิ มันแตกต่างกันยังไง ดูที่ค่า a 1 กับ1ส่วน8ใครมากกันคะ 1 มากกว่าใช่ไหมคะ 1 ค่า 1 มากกว่า แต่ดูกราฟของพี่ 1 เป็นไง แคบกว่าใช่ไหมคะ พิสูจน์ซิจริงเปล่า มากกว่าแคบกว่าจริงเปล่า ไปดูอันต่อไป เราจะเทียบกับเส้นสีฟ้านะ y เท่ากับ เอาเศษส่วนมากันนี้แหละ1ส่วน2ปึ๊บ เอ้า ยังค่ะ ยังเขียนไม่ตกเลย x กำลัง2เป็นยังไง y เท่ากับเศษ1ส่วน2 x กำลัง2เห็นไหมเขาเขียนอีกอย่างนี้ว่าเป็น 0.5 ทั้งหมดกำลัง2สี เทา สีเทาค่ะ สีเทาไปอยู่ตรงกลาง ถ้าเราเทียบระหว่างสีเทากับสีฟ้าฟ้าม่วงๆ เป็นไงคะ1ส่วน2กับ1ส่วน8ใครมากกว่ากัน1ส่วน2เขาก็บอกแล้วไง1ส่วน2คือครึ่งนึง1ส่วน8ล่ะ คือเสี้ยวนึงยังไม่ถึงครึ่งเลย เพราะฉะนั้น1ส่วน2เยอะกว่า1ส่วน8สีเทาเยอะกว่าสีม่วง แต่เป็นไง สีเทาแคบกว่าสีม่วง แสดงว่า ค่า a ยิ่งมาก กราฟก็จะยิ่งแคบใช่ไหม ถ้าเรียง3เส้นนี้ คนที่มากสุดคือเลข1ใช่ไหมคะ พี่1สีส้มอยู่ข้างใน ตามลำดับที่ 2 มาก็คือครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง 1ส่วน2สีเทานี่ไงเส้นที่ 2 1ส่วน8เสี้ยวหนึ่งน้อยสุดเขาเลยก็ไปอยู่นอกสุดเลย
ตามลำดับสอง ครึ่งหนึ่ง สีเทาเส้นที่สอง 1/8 เสี้ยวหนึ่งน้อยสุดเขา ก็ไปอยู่นอกสุด
เพราะฉะนั้นจุดสังเกตคือค่า a
จุดสังเกตคือค่า A นะคะ
นะคะ ค่า a ยิ่งมาก
ค่า A ยิ่งมาก
กราฟเรายิ่งแคบ
กราฟเรายิ่งแคบ
ครูขอเน้นเป็นว่า
ครูขอเน้นเป็นว่า
ค่าสมบูรณ์ของ
ค่าสมบูรณ์ของ
a
A
ยิ่งมากค่ายิ่งแคบก็แล้วกันทำไมถึงใช้ค่าสมบูรณ์
ยิ่งมากค่ายิ่งแคบ ทำไมถึงใช้ค่าสมบูรณ์
เดี๋ยวเราจะได้ไปเห็นอีกตัวอย่างหนึ่งจะได้รู้นะคะเพราะฉะนั้นค่าสมบูรณ์ยิ่งมาก
เรา จะได้ไปเห็นตัวอย่าง จะได้รู้ เพราะฉะนั้นค่าสมบูรณ์ยิ่งมาก
กราฟยิ่งแคบ
กราฟยิ่งแคบ
ตามนี้นะ
ตามนี้นะ
แล้วดูลักษณะของเขาไปได้อีกเรื่อยๆเลยนะคะ
แล้วดูลักษณะของเขาไปได้อีกเรื่อยๆเลยนะคะ
ไปได้เรื่อยๆเลย
ไปได้เรื่อยๆเลย
ฟึบฟึบฟึบ
ฟึบฟึบฟึบนะ
นะ ไปได้เรื่อยๆ
ไปได้เรื่อยๆเยอะมากเพราะว่าเขาก็จะแปรผันตามค่า x
เยอะมากเพราะว่าเขาก็จะแปรผันตามค่า x กับ y
กับ y
เหมือนที่เราลองวาดเมื่อกี้ด้วยมือใช่ไหมคะ
เหมือนที่เราลองวาดเมื่อกี้ด้วยมือใช่ไหมคะ
x เปลี่ยนไป y ก็เปลี่ยนตามไปเรื่อยๆจับคู่กันไปเรื่อยๆ
x เปลี่ยนไป y ก็เปลี่ยนตามไปเรื่อยๆ จับคู่กันไปเรื่อยๆนะคะแค่นี้นะอันนี้คือค่า
นะคะแค่นี้นะอันนี้คือค่า a
a
เป็นค่า
เป็นค่า
บวก
บวก
หรือ a ที่มากกว่า 0 นั่นเองเป็นค่าบวกนะคะ
หรือ a ที่มากกว่า 0 นั่นเองเป็นค่าบวกนะคะ
กราฟมันจะ
กราฟมันจะ
หงายดูนะกราฟหงาย
หงายดูนะกราฟหงาย
ส่วนค่า a
ส่วนค่า a
ค่าสมบูรณ์ของ a ยิ่งมากกราฟยิ่งแคบ
ค่าสมบูรณ์ของ a ยิ่งมากกราฟยิ่งแคบ
โอเคตามนี้
โอเคตามนี้
อ้าวคราวนี้เรามาสรุปต่อจากรูปเมื่อกี้คราวนี้มาจับชื่อเขาใส่สิ สีเขียวชื่อไหนสีแดงชื่อไหนสีฟ้าชื่อไหนอ้าวจากเมื่อกี้เราบอกไว้ว่าค่าสมบูรณ์ของ A ยิ่งมากจะยิ่งแคบใช่ไหมคะนั่นเรามาเรียงค่าสมบูรณ์ก่อนจากน้อยไปมาก อันนี้ค่าสมบูรณ์ค่า a ตรงนี้ของเราคือเลข1ใช่ไหมคะ มี1มี1ส่วน8มี1ส่วน2น้อยไปมากหรือมากไปน้อยดีน้อยไปมากละกันน้อยสุดก็คือ1ส่วน8ใช่ไหมคะน้อยกว่าใครน้อยกว่า1ส่วน2 1ส่วน2ก็น้อยกว่า1แล้วค่าสมบูรณ์ลักษณะเป็นยังไงก็เป็นอย่างนี้ไงเส้นตรงๆสองฝั่ง ค่าสมบูรณ์ของเขาเพราะฉะนั้นยิ่งมากยิ่งแคบเพราะฉะนั้นไอ้นี่แคบสุด อันนี้ กว้างสุดใช่ไหมคะแคบสุดคือเลข1เพราะฉะนั้นเลข1ก็ไปอยู่สีเขียวใช่ไหมคะ ข้อ1ก็เป็น y เท่ากับ x กำลังสองตัวกลางคือ1ส่วน2สีแดง y เท่ากับ1ส่วน2 x กำลังสองและสีฟ้า คือ1ส่วน8กว้างสุด y เท่ากับเศษ1ส่วน8 x กำลังสองโอเคไหมตามนี้เลยนะคะต้องเรียงให้เป็นนะเพราะวันนี้ worksheet มีให้เรียงด้วย ดูน้อยกลางมากนั่นเอง ไปต่อ คราวนี้ตัวอย่างที่ 3 ให้เขียนกราฟของฟังก์ชันกำลังสองอีกแล้วเหมือนเมื่อกี้เลย แต่คราวนี้สังเกตซิค่า a มันติดลบใช่ไหมคะค่า a ติดลบมันจะเป็นยังไง เราก็ต้องไปดู
คราวนี้เรามาดู ในกรณีที่ ค่า a ติดลบบ้าง ค่า a ติดลบก็คือค่า a น้อยกว่า0นั่นเอง เรียกว่าค่า a ติดลบ ถ้า y เท่ากับลบ x กำลังสองเราล้อแบบตัวอย่างเมื่อกี้เลย ถ้า y เท่ากับ x กำลังสองเป็นยังไงอ่ะ อ้าวกราฟหายอ่ะ อยู่ไหนอ๋ออยู่ข้างล่าง กราฟมันเป็นไงคะ มันหน้าคว่ำเลยใช่ไหมคะมันหน้าคว่ำ เอาเส้นต่อไปไม่รอแล้วเส้นต่อไป y เท่ากับ เราจะเอาเลขครั้งที่แล้วเลยเพื่อเทียบกัน1ส่วน8แต่นี้ติดลบนะคะ x กำลังสองเป็นไงคว่ำคือกัน คว่ำคือกันแต่ใครกว้างกว่าใคร ดูสีฟ้า คือลบ1สีแดงคือลบ1ส่วน8ค่าสมบูรณ์ใครเยอะกว่ากันเมื่อกี้ตัวอย่างที่แล้วบอกแล้วให้ดูที่ค่าสมบูรณ์ค่าสมบูรณ์ก็คือ ค่าบวกเสมอค่าสมบูรณ์คือค่าระยะทางใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนับออกไปเป็นค่าบวกเสมอค่าสมบูรณ์ของลบ1ก็คือ1ค่าสมบูรณ์ของลบ1ส่วน8ก็คือ1ส่วน8ถ้าเราเทียบ1กับ1ส่วน8 1มากกว่า1ส่วน8เพราะฉะนั้นยิ่งมากยิ่งแคบเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะเนี่ย ยิ่งมากยิ่งแคบแต่เราดูที่ค่าสมบูรณ์นะไม่ได้ดูค่าจำนวนเต็มนะคะดูค่าสมบูรณ์ ค่าสมบูรณ์ของพี่ A ยิ่งมากยิ่งแคบ อีกอันนึงตาม step เมื่อกี้เลย y เท่ากับ ลบ เศษ1ส่วน2 x กำลังสอง อันนี้พิสูจน์เอ้ยเหมือนกันเป๊ะเป๊ะ นี่ไง1ส่วน2ค่าสมบูรณ์ของลบ1ส่วน2ก็คือ1ส่วน2ก็จะมากกว่าค่าสมบูรณ์ของลบ1ส่วน8ใช่ไหมคะ นี่ไงยิ่งมากยิ่งแคบ สีใกล้เคียงกันเป็นนิดนึงส้มกับแดงเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีให้ดีไหมอ้าวสีหาย เขาเปลี่ยนสีตรงไหนล่ะ เพิ่งเรียนรู้ใหม่ เพิ่งเรียนรู้ใหม่เหมือนกัน เปลี่ยนสีตรงไหนเคยเปลี่ยนได้แล้วลืม ยังไม่เปลี่ยนก็แล้วกันที่ครูเปลี่ยนใส่จะอีกอันหนึ่งพอมาเจออันนี้ก็เลยงงมันมีหลายเวอร์ชันมากนะคะ ตามนี้เลยนะ มาสรุปกัน สรุปแล้วก็คือดูตรงไหนจุดวกกลับมันอยู่ที่เดียวกันหมดเลยเพราะฉะนั้น ไปดูตรงค่า a ค่า a ติดลบใช่ไหมคะครั้งนี้ค่า a ติดลบมันก็เลยหน้าคว่ำหมดเลย
ค่าติดลบใช่ไหมคะครั้งนี้ค่าติดลบ ก็เลยหน้าคว่ำหมดเลย
ตัวอย่างที่แล้วค่า a เป็น
ตัวอย่างที่แล้วค่า a เป็น
บวก
บวก
มันหงายหมดเลยใช่ไหมคะ
มันหายหมดเลย ใช่ไหมคะ
ส่วนความแคบ
ส่วนความแคบ
ความกว้างของมันอยู่ที่ค่าสัมบูรณ์ของค่า a
ความกว้างของมันอยู่ที่ค่าสมบูรณ์ของค่า a
ค่าสัมบูรณ์ของค่า
ค่าสมบูรณ์ของค่า
a
a
ยิ่งมากกราฟจะยิ่งแคบ
ยิ่งมากกราฟจะยิ่งแคบ
นะคะ
นะคะ
ค่าสมบูรณ์ของ a ยิ่งมากกราฟจะยิ่งแคบ
ค่าสมบูรณ์ของ a ยิ่งมากกราฟจะยิ่งแคบ
ถ้าค่า a
ถ้าค่า a
มากกว่า 0 หมายถึงว่า
มากกว่า 0 หมายถึงว่า
a เป็นบวกมันจะหงายแบบครั้งที่แล้ว
a เป็นบวกมันจะหงายแบบครั้งที่แล้ว
ถ้า a น้อยกว่า 0 คือค่า
ถ้า a น้อยกว่า 0 คือค่า
a ติดลบแบบครั้งเนี้ย
a ติดลบแบบครั้งเนี้ย
มันจะคว่ำ
คว่ำ
นี่คือสรุปง่ายๆนะคะ
คือสรุปง่ายๆนะคะ
เดี๋ยวเราไปดู
เดี๋ยวเราไปดู
ในสไลด์กันต่อเลยโอเค
ในสไลด์ ต่อเลย อ้าวคราวนี้มาต่อมาลากชื่อเขาใส่เดี๋ยวนี้ นะ เมื่อกี้บอกแล้วค่าสมบูรณ์ยิ่งมากยิ่งแคบเอาเรียงลำดับก่อนน้อยกลางมากค่าสมบูรณ์ของใครน้อยสุด1/8ใช่ไหมคะลบ1/8น้อยสุดจากนั้นก็เป็นค่าสมบูรณ์ของลบ1/2แล้วก็ค่าสมบูรณ์ของลบ1ใช่ไหมคะเพราะว่าค่าสมบูรณ์ของลบ1/8มันก็คือ1/8ค่าสมบูรณ์ของ1/2เขาก็คือ1/2ค่าสมบูรณ์ของลบ1เขาก็คือ1นี่ไง นะพอออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ก็เหมือนเดิมยิ่งมากยิ่งแคบ ยิ่งน้อย ยิ่งกว้างเพราะฉะนั้นลบ1อยู่สีไหน ลบ1อยู่แคบสุดสีเขียวใช่ไหมคะ y เท่ากับลบ x กำลังสองต่อไปอันกลางคือ1/2สีแดง y เท่ากับลบ1/2 x กำลังสองและอันสุดท้ายกว้างสุดเลยก็คือ py เท่ากับลบเศษ1/8 x กำลังสองนั่นเอง ได้ไหม ได้เนาะโอเค ไปต่อ ต่ออะไรต่อข้อสังเกตเรามาสรุปกันนั่นเองข้อสังเกตก็คือในกรณีที่ โจทย์ของเรา หรือสมการของเราเป็น y เท่ากับ ax กำลังสอง a ไม่เท่ากับ0นี่นะกรณีแรกกรณีที่ a มากกว่า0คือตัวอย่างแรก a มากกว่า0กราฟมันเป็นยังไงคะ กราฟมันก็จะหงายใช่ไหมคะ a มากกว่า0กราฟเราก็จะหงายในลักษณะอย่างนี้พอมันหงายเป็นยังไงจุดวกกลับเขาจะอยู่ตรงไหนที่เราทำมาอยู่ตรงสี่แยกก็คือคู่อันดับ0กับ0ใช่ไหมคะแล้วแกนสมมาตรอยู่ตรงไหนอยู่ตรงแกน y ตรงกลางค่า x ยังเป็น0อยู่นะคะจากนั้นเราได้ค่าสูงสุดหรือต่ำสุดเอาที่บอกไว้ถ้ามันหงายมันจะอยู่ตรงนี้อยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นเราได้ค่าต่ำสุดคือค่า x เท่ากับ y เขียนอยู่แท้ๆว่าเป็น y y เท่ากับ 0 ใช่ไหมคะ ยุงกัดสักครู่ เอาแล้วคราวนี้ไปต่อ เมื่อค่าสมบูรณ์ของ a เพิ่มมากขึ้นกราฟก็จะยิ่งแคบลงตามที่สรุปไว้เมื่อกี้ใช่ไหมคะ ยิ่งแคบยิ่ง <laughs> ค่ายิ่งมากยิ่งแคบนะเอาไปกรณีที่ 2 กรณี a น้อยกว่า 0 a น้อยกว่า 0 ก็คือค่า a ติดลบนั่นเอง เมื่อกี้ a มากกว่า 0 คือค่า a เป็นบวกใช่ไหมคะ ค่า a น้อยกว่า 0 คือค่า a ติดลบ ถ้าติดลบเป็นไงล่ะกราฟของเราที่ออกมา มันหน้าคว่ำนี้ใช่ไหมคะ คว่ำค่ะคว่ำพอคว่ำเสร็จจุดวกกลับของเราอยู่ตรงไหน เมื่อกี้ยังอยู่ที่เดิม4แยกคือ 0 0 แกนสมมาตรแกนเดิมแกน y คือ x เท่ากับ 0 พอคว่ำเราจะได้ข้างบนก็คือจุดสูงสุดของ y ก็คือ y เท่ากับ 0 นั่นเอง แล้วเหมือนเดิมค่าสมบูรณ์ยิ่งเพิ่มมากขึ้นกราฟก็จะยิ่งแคบ ที่ครูให้จำเป็นค่าสมบูรณ์เพราะว่าเราจะได้จำเหมือนกัน ถ้าจำเป็นตัวเลขอะเป็นตัวเลขจำนวนเต็มธรรมดาของค่า a ธรรมดา เดี๋ยวจะแบบสับสนอันไหนกว้างอันไหนแคบ เพราะฉะนั้นใช้ absolute หรือค่าสมบูรณ์ไปเลย ก็คือพอเทียบค่าสมบูรณ์เสร็จ มันออกมายิ่งมากก็ยิ่งแคบ มันจะได้เหมือนกัน จะได้จำง่าย นี่คือเหตุผลที่ให้เทคนิคนี้ไปนะคะ อ้าว ได้เนาะ คราวนี้ไปต่อเลยค่ะ วันนี้ยาวหน่อยนะ เพื่อความกระจ่าง ไปต่อ worksheet กันเลย เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ